ยายนั่นน่ะหนูบอกยายว่าถ้าหนูไปต่างประเทศไปแล้วยายต้องเอาไปออกเลขไงน้ำเด้อมันสิออกเลขไงกี่เพราะนั้นน้องนิ้วว่านะ
อ๋อครับครับ
ถ้าหนูปล่อยตัวใดมันสิไปออกเลขไงน้องนิ้วจำได้บ่มันออก493ต่างประเทศแล้วก็ออกทุกมือแล้วมาออกไทยต่ออีก94แหม
ใช่ใช่ครับแม่งวดนั้นเนาะ
งวดที่แล้วแม่น
ครับ
เป็นเลขล่างมันบ่ของผู้ดำเป็นเลขบนมันบ่
ใช่ใช่ครับแม่ครับ
ของผู้ดำเป็น660ไว้หัวน่ะ
ครับ
อย่างนี้แม่สิรอของผู้ดำโค้งสุดท้ายเด้อบัดนี้เด้อ
ครับครับ
ที่31เด้อลูกค่อยโทรมาอีกก็ได้
ครับ อืมครับ
เป็นวันที่1สิทันบ่
ครับทันทันครับแม่ครับตอนเช้าแต่เช้าๆเลยครับ
เพราะว่าผู้ดำนี่ก็ได้6ตัวอยู่แต่ว่าก็ย่านมันเป็นแนวทางรัฐบาลนะ
ครับ
แม่ให้ตรงก็ได้เด้อลูกแม่ให้ FC คิดเอาแต่ละงวดที่ผ่านมาให้ FC สับหัวเอา
ครับครับแม่
แม่มันสิแพ้แม่ถ้าปานนั้นปากแม่ก็เป็นแผลสั่งบอก FC แม่
อ๋อครับแม่เป็นอะไรครับ
แม่บอก โอ้ยโค้งสุดท้ายนี่ FC เอาบ่ได้แม่บอกแม่บอกตรงบ่ได้แม่แพ้เจ้าของในปากแม่เป็นแผลเด้เดี๋ยวนี้
อ๋อครับ
แม่ก็เลยเอาที่เอา FC ไปก่อนแม่ปล่อยตรงๆไป94เด้แม่ส่งเลขถูกไปให้เห็นบ่
ครับครับเห็นครับแม่
เวลานั้นหลักฐานนี้แม่ได้อีหลีโค้งสุดท้าย94น่ะล่ะแม่ก็จำเป็นปล่อยออกไปเพราะว่า เด็กตัวเนี้ยสีเจ้าของปากเป็นแผลกระจางสินะ
อืมครับอันเป็นเพราะอะไรปากแม่ถึงเป็นแผลครับ
แม่มื้อนี้ โอ้ยก็เพิ่นว่าให้ปล่อยตรงนี่แม่ก็อดบ่ได้นี่อันใดก็คนละครึ่งคนละครึ่งเนาะโทรมามื้อวันที่มื้อเลขออกงวดบ่คั่นน่ะ
อ๋อครับ
แม่ก็บอกตรงๆ94กับ660เนาะ
ครับครับ
แม่ก็เลยตัวนี้ที่เพราะว่า90ก็จ่ายคนละครึ่งนั่นเนาะ
ครับ
93มาคนละครึ่งแม่ก็หลงปากว่าออกไปว่าอัด94อัด660แม่ก็วางซี่เร็วๆโทรมาปากแม่เป็นแผลเท่าเดี๋ยวนี้มันก็ดีขึ้นละดีขึ้นละ
อ๋อครับครับครับก็
แม่ไปบอกผู้ดำหมู่บ้านนี่ผู้ดำเอ้ย ไอ้ลูกเจ้าซาหั่นดอกลูกหลงปากลูกบ่บอกไอ้ซีอันตรงๆอยู่ดอกแต่ว่าแม่ก็หลงปากแล้วเด้บางหันก็ได้แม่อดบ่ได้เนาะน้องนิ้ว
อ๋อครับ ครับครับ
ตรงค่ะยี่ดีแต่ที่ศูนย์หางหันก็ได้
อืมครับแม่
โอ้ยหั่นดอก
ครับ
ไอ้ฮอดวิลาไปแล้วล่ะ
ครับอืมก็คือว่าถ้าแม่บอกตรงไปเนี่ยจะทำให้แม่มีผลกระทบต่อที่การบอกแนวทางใช่ไหมครับ
แม่นแม่บอกตรงบ่ได้งวดบ่หันแม่ก็บอกว่า93แม่นบ่
อ๋อ ครับครับ
93มันออก94ดัง
ครับ
เหมือนนี้แม่ก็ให้ 990ก็กลับเป็น660
ครับ
90มันดังไอ้ที่โทรมามือเลขออกถึงห้องให้ก็ว่า90จ่ายคนละครึ่ง อันนี้แม่ 60เนี่ยมันก็แพ้แม่เด็กคนนี้แม่ก็ต้องจำเป็นว่าออกไปเพราะว่าเด็กตัวนี้ตี
อ๋อครับ ครับ ครับครับอืมก็
เขาว่าตายแต่ว่าปากเป็นแผลจะสิดอกเอาเป็นหยังกับเป็นแผล FC ล่ะแม่
ครับ อือฮึ ก็
ฮัก FC อยากให้ได้นะน้องนิ้ว
อ๋อครับสาธุครับแม่ครับ
ถ้าแม่อยากก็อยากให้ได้แม่มาออก YouTube ดอกแม่ซื้อของแม่ก็ได้แม่ออกที่เลยล่ะ
ครับ ครับ ครับ
แม่ถูกทุกงวดเลยขนาดงวดที่บังหัน660
อืม
06แม่ยังได้เลยเอาขนาดแม่มีเวลาเสียว
อ๋อ ครับครับ
แม่ยังได้เลย
ครับ
แม่ว่าจริงๆล่ะเพราะว่าแม่อยากให้ FC ได้
ครับแม่
แต่ว่า FC น่ะให้ขอร้องอย่างหนึ่งเด้อขอกันผู้ใดได้เบิ่งได้ฟังก็ได้
ครับ ครับ
ท่านแม่ให้ไป3ตัวเนี่ยก็เอา2ตัวนี้
ครับครับ
แม่อยากรวยหลายขันไปทีละขั้นตอนแม่
ครับ
ปู่ดำคำหมื่นเนาะเพิ่นให้หลักหมื่น
ครับครับแม่
เพิ่นขึ้นไปเรื่อยๆให้ซื้อปลาทูปลาจิโก้ข้าวสากเฮาแล้วเนี่ยให้ได้เด้อทุกคนทุกคน
ครับสาธุครับแม่ครับ
ไปกระตากระมงให้เห็นลูกให้หลานบ้านนิ้วมีข้าวสากบ่
มีครับ ครับแม่
เออนั่นล่ะให้เพิ่นได้ใส่กระตากะหยังนั่นให้เพิ่นมีเงินถือมันมีแต่ FC 70 80โทรมานะเมื่อวานเพิ่นก็ได้หลายแล้วล่ะ
โอ้ครับแม่
แม่น
อืม
มีแต่ 80 90
อืม ครับก็คือว่า
เพิ่นก็ดีใจที่ดอก
ครับครับก็ FC ทางช่องนี้ได้ปลดหนี้ปลดสินกับแม่หลายท่านเลยนะครับงวดที่ผ่านมา
ล่ะได้เงิน อันเพิ่นก็ได้บ่ปลดก็แม่นล่ะปลดก็แม่นน้อยๆเพราะว่าเฮ็ดบ่ได้หลายเนาะมันเฮ็ดมาหลายเนาะ
ครับครับ
งวดเลขใหญ่นี่นะเพิ่นสิได้กันคักอะ
โอ้ครับแม่
นะ แม่เว้าออกไปนั่นล่ะ
ครับ
อันซ้ำนี้เด้อล่ะเด้อน้องนิว
ครับแล้วอันแม่จะให้โทรไปหาแม่วันไหนอีกครับที่ว่าปู่ดำจะมาย้ำครับ
อันก็มือคือมือนี้จังมือนี้ยามมื้อแลงแม่สิฝันก็มื้ออื่นแม่ก็สิมื้อหวยออกนั่นแหล้ว
โอ้ครับวันที่ 16
รัฐบาลไทย
วันที่16ตอนเช้าใช่ไหมครับแม่
แม่น วันที่16ยามมื้อเช้า3โมงเพิ่นก็ซื้อทันอยู่ดอก
โอ้ครับแม่ครับ อืมแต่
แต่ว่าเลข05น่ะมันดังแล้วบัดนี้เลขมีเส้นน่ะมันโมโหแล้วเมื่อวานเนี่ย
ครับ
โมโหให้ยายยาคาโคตร
ครับ
ยายก็มาฝันเกี่ยวกับว่าแบบนี้เราก็สิฝันดีซะเนาะ
ครับครับ อืมอัน
โมโหคักบ่
ครับขออนุญาตถามแม่หน่อยครับอันที่ปู่ดำท่านให้มา6ตัวกับเลขเด็กมีเซนส์ให้มานี่เน้นเน้นเหมือนกันเลยใช่ไหมครับแม่
อันปู่ดำให้มานั่นให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้สักวันซะ3ตัวท้ายนะเสียงเป็นลอตเตอรี่เพราะว่า เราก็บ่ทันได้มาเข้าฝันนี่แหละมีแต่ฝันว่าเที่ยง05แล้วว่ามันออกแล้วนะมันน้ำนมแม่แตกอะนะ
อืม ครับครับ
เออนั่นล่ะหมูมาดูดนมล่ะคือหลานมีเส้นมันดึงขึ้นไปบนแล้วแม่
ครับแม่
ไปเปลี่ยนเป็นไม้เป็น40ไอ้504นะล่ะ
ครับครับครับ
ลงเป็น504เด้อลูก
ครับครับ
มันสิขึ้นลงแต้มนึงอย่าให้แม่บอกตรง
ครับครับแม่
ตอนนี้ปู่ดำเฮานั่นก็หากันใช้ไว้ตัวท้ายตัวหยังมันสามตัวหน้าตัวหลังมันแม่
ครับครับแม่
วันนี้ให้แม่เสี่ยงอัน นี่กันอีกก่อนเด้อรอมือออกพุ่นละ
ครับ ครับได้ครับแม่ครับ
เพราะว่าเอาตัวนี้ไปก่อนคือมั่นใจตัวนี้แล้วล่ะลูก
ครับอืมระหว่าง405กับ995นี่แม่ชอบตัวไหนมากกว่ากันครับ
แม่บ่มักแล้ว504เถียงกันกับหลานอยู่แล้ว
โอ้ครับ
405คันแม่บ่มักมันสิออกดิแม่เป็นคนมีเส้นแบบนั้นคันบ่มักตัวใดออกตัวนั้นโลด
โอ้ครับแม่ครับ
660แม่ก็บ่มักแม่จำใจซื้อของแม่แม่ได้ย่าน FC บ่ได้แม่ก็ไปลักเอาลักซื้อแม่ก็ถือเด็ก 06ของหั่น้
โอ ครับครับ
แต่ละ 995นี่มักมักน้องนิว
อืม ครับครับแม่
แล้วก็บอกเอฟกลับหัวให้เพิ่นนำเด้อล่ะ
ครับครับได้ครับเป็น665อย่างงี้ใช่ไหมครับแม่
เพิ่นล่ะ แม่น
อืมครับ
นะกลับหัวให้เพิ่นนำ
ครับครับ
เอาตามนี้เด้อ
ครับครับแม่ครับขอบคุณแม่นะครับผมเนาะที่ได้นำแนวทางมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทางช่องนะครับผมขอบคุณคุณแม่ครับ
ให้ปังปังเด้อวันนี้ปังแท้ละล่ะให้ปังซะเฮาปังคักๆดีเด้
ครับโอ้สาธุ ครับสาธุครับแม่ครับ
แต่ความโตคักๆล่ะ
ครับสาธุครับ
เจจีดังเพิ่นเฮ็ดให้แม่นำเพิ่นมีหลายหม่องแต่มีสามหม่องซอยแม่ปู่ดำเจจีดังแล้วก็ปู่ย่าอีกเด้อ
ครับ ครับครับอัน
เด็กมีเส้นอีกสี่หม่องเพิ่นน้องนิ้ว
อืมเพิ่นอยากให้สร้างในงวดนี้เลยใช่ไหมครับแม่
แม่น
อืมครับ
ปัญญาบารมีแม่น่ะสูงแล้วก็ ฮอดหลังปีใหม่แล้ว
ครับ
ออกไปตัวใดมีเส้นก็ว่าไปเลยหลานก็มีเส้นมันประกบกันเด้
โอ้ครับ
ที่จริงหลานมีเส้นนี่เพิ่นปล่อยตะโดนดาราบัดนี้ผู้มีใหญ่นี่บ่ไปหาหลานจักเที่ยบ่ค่อยได้ไปยามบ้าน
ครับ
บัดนี้จะว่าอีหยังดึงไปผู้ปีนี้ไปหากันน้ำซองรองไปน้ำมันซองรองบัดนี้
อ๋อครับ
เด็กก็เลยเข้าไปน้ำกันซองรองแม่ว่าล่ะเด็กก็เป็นตลกเป็นคนเฮฮากับ
ครับ
FC ฟังก็บ่ค่อยอยากเชื่อดอกเนาะแต่ว่ามันเข้าเนาะน้องนิว
<chuckles> มันจริงนะครับแม่ขนาดผมอยู่บุรีรัมย์ยังวิ่งไปหาแม่ไกลขนาดนั้นยังไปได้เลยครับแม่ ครับ
นั่นล่ะ
เหมือนปู่ท่านดึงให้ไปใช่ไหมครับแม่
แม่นจักผู้หนึงอยู่บ้านไผสิมามื้อนี้แม่บอกว่าเลขธูปปู่ดำน่ะ631น่ะตามเลยเพิ่นถือเบิดมือที่ตลบเลยแม่น้องนิว้
โอ ครับครับ
แม่นสิมามื้ออื่นเพิ่นเดินทางมากราบไหว้ปู่ดำ
ครับ
อันนี้ ปากแม่มีเส้นแม่ว่าตัวใดก็ออกตัวนั้นแต่ว่าแม่บ่มักที่อัน504ให้
อืมครับ ครับครับครับ
405แม่น
อืมมันจะออก
ตัวแม่เองไม่ได้ซื้อนะฮะ
มันจะออกตัวที่แม่ไม่ชอบใช่ไหมครับ
แม่นมันจะออกตัวที่แม่บ่มักตลอดเลย
อืมครับ
แต่แม่ก็ถือนะก็ถือว่าหลายนะ
ครับครับ
แต่ตัวใดแม่ชอบคักๆออกก็ออกนำแม่อยู่
ครับ
แต่ว่ามันขัดกันกับเด็กมีเส้นมันสิออกของเขาสินะแม่คิดไปนะ
อืมครับครับแม่
แต่ของแม่นี่บ่ทันมาดอกบ่ทันฝันดีอีกดอกอันที่ว่าของผู้ดำน่ะ
อืม ครับครับ
มันของเด็กมีเส้นมันมั่นใจกับโพดมันเป็นมันด่ายายว่าให้ยายดึงขึ้นบนเนาะ
อืมครับ
บอกให้ดึงขึ้นบนดึงขึ้นบนเห็นน้องนิ้วอยากให้น้องนิ้วได้ยินนำอยากอาจให้ฟังนำ
อืมครับครับ
ก็ เอาสิเด้อ ให้เอฟซีนั่นน่ะมีร้อยเด้อหล่าเด้อ
ครับ สาธุครับแม่ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางของปู่ดำคำหมื่นนะคะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ฝากติดตามเช้าวันออกด้วยนะคะ เพราะว่าคุณแม่จะให้อีกทีเช้าวันออกนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ